สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นกะทิแฟนซีกันนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นั่นก็คือน้ำกะทินะคะ 500 มิลเราใช้กะทิกล่องอร่อยดีนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ 500 มิล ผงวุ้นนะคะ ใบเตยตัดเป็นท่อนอย่างนี้นะคะ 1 กำมือ น้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็เกลือ สำหรับช้อนที่ใช้ตักวุ้นนะคะ เราใช้ช้อนนี้นะคะ 2 ช้อน ก็คือช้อนขนาด 15 กรัม หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ส่วนช้อนที่ใช้ตักเกลือนะคะ เราจะใช้ช้อนนี้นะคะ เป็นช้อนขนาด 5 กรัมค่ะ 2 ช้อนนะคะ ส่วนช้อนที่เราใช้ตักน้ำตาลนะคะ จะเป็นช้อนนี้นะคะ เป็นถ้วยตวงนะคะ ขนาด 1/2 ใช้ตักน้ำตาล 2 ช้อนนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือพิมพ์รูปดอกไม้นะคะ ซึ่งหาซื้อได้จากร้านขายอุปกรณ์เครื่องทำเบเกอรี่ค่ะ ในราคาโหลละ 80 บาท อาจจะมีหลายรูปแบบนะคะ เช่นกล้วยไม้ ดอกกุหลาบ ลีลาวดีนะคะ เรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ เทน้ำกะทินะคะ 500 มิลลิลิตรนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อีก 500 มิลค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนตวงนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ 10 กรัม แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ประมาณ 30 กรัม หรือ 2 ช้อนตวงนะคะ 1 ช้อนเท่ากับ 15 กรัม หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ทีนี้ใช้ทัพพีคนให้เข้ากันนะคะ คนให้วุ้นให้น้ำตาลเกลือละลายเข้ากันดีนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตั้งไฟหลังจากที่คนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใช้ใบเตยนะคะ 1 กรัม ใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้เพิ่มความหอมนะคะ แล้วเราก็จะนำหม้อนี้นะคะ ไปตั้งไฟกวนจนกว่าวุ้นจะเดือดหรือใบเตยจะเหี่ยวนั่นเองค่ะ ตอนนี้แล้วนะคะ เราได้เอาหม้อนะคะ มาตั้งไฟแล้วนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะคะ เดี๋ยววุ้นจะตกตะกอนที่ก้นหม้อ ทำให้จับกันเป็นก้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใบเตยก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตักใบเตยออกนะคะ ให้เหลือแต่น้ำกะทิ แล้วก็จะนำไปกรองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะทำการแบ่งออกเป็น3สีนะคะ จะแบ่งกี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ เท่าๆกัน อย่าลืม เหลือเป็นสีขาวไว้ด้วยนะคะ หยดสีลงไปนะคะ นิดเดียว อย่าเยอะนะคะ คนดูก่อน ถ้าไม่เข้มค่อยเพิ่มได้ค่ะ ตอนนี้เราแบ่งสีออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น3สีนะคะ สีม่วง สีชมพู สีส้ม แล้วก็อย่าลืมสีขาวด้วยนะคะ ทีนี้เราจะหยอดนะคะ เราจะหยอดสีขาวลงไปก่อนนะคะ หยอดขึ้นมาสักประมาณ 60% ของพิมพ์ดอกไม้นะคะ หยอดไปเรื่อยๆค่ะ จำนวนที่ดิฉันทำอยู่ตอนนี้จะได้ประมาณ 35 ชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราหยอดสีขาวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วทีนี้รอสักแป๊บหนึ่งพอให้วุ้นเริ่มเย็นๆตัวหน่อยนึงนะคะ ทีนี้เราจะทำ หยอดสีลงไปแต่ว่าอย่าให้เย็นมากนะคะ เดี๋ยววุ้นมันจะแข็งซะก่อนนะคะ พอเริ่มหนืดๆนี้เริ่มหยอดได้เลยค่ะ ตักวุ้นหยอดลงไปตรงกลางนะคะ ตรงกลางของดอกนะคะ เดี๋ยวตัววุ้นเขาจะวิ่งของเขาเองนะคะ เราไม่ต้ ไปเขย่าเราแค่หยอดไปตรงกลางก็พอค่ะ ที่เราหยอดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้เราไล่หยอดให้เต็มเลยนะคะ อย่าลืมคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ สักประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้ โดยไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ ทำเสร็จเราก็ค่อยแกะออกจากพิมพ์ แล้วเราก็ค่อยเข้าไปเก็บในตู้เย็นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นกะทิของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ ได้เวลาแกะออกจากพิมพ์แล้วล่ะค่ะ ต่อไปเราจะแกะวุ้นกะทิออกจากพิมพ์นะคะ วิธีการแกะนะคะ ค่อยๆเอามือ แบะด้านข้างออกนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายนิดเดียว แล้วก็คว่ำลงนะคะ แล้วก็บีบ นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ แกะไม่ยากค่ะ แกะง่ายมาก คว่ำลงไปเลย แล้วก็เอานิ้วดันหน่อยนึง นี่นะคะวุ้นกะทิแฟนซีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้ไปเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสูตรได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะทิ้งสูตรไว้ที่ด้านล่างให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาอ่านรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ